ไหน มาส่อง มาส่องเจวีเหรอ ห้าบาทลูกห้าบาทห้าบาท ห้าบาท มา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  เพื่อนเรียกไม่ยอมอ๋อหนูจำได้แล้วตัวนี้ไอ้ตัวนี้ไอ้ตัวอ้วนๆมันที่หนูถ่ายคลิปครั้งแรกเลย
อืม
อ๋อน่าทำเอาละนอนเฝ้าตรงนี้เลยครับ โอ้นอนไงมาแล้วตัวหนึ่ง
เขามีสองตัว
โอ้ อ่าไอ้ตัวเล็ก
ไอ้ตัวนั้นกับไอ้ตัวที่ร้องแง่แง่เนี่ยเขาเอามาเลี้ยงแต่เล็กๆนะ
อ่า
นี่มันโตขึ้นหลายเลยนะ
หาทางเข้าบ้านเข้าไม่ได้
ไม่ให้เข้า
เขาไม่ให้เข้าเหรอ
เดี๋ยวถึงเวลาเขาก็มารับขึ้นไปเอง
อ๋อ
จะมาปล่อยให้อยู่บ้าน
โอเค มาหาจับหนูไปบ้านป้าไป บ้านป้าหนูเยอะปะ มาไหมไอ้ไอ้อ้วน เจ้าเต้าอ้วน มัน <laughs> เฮ้ยมันสู้เว้ยเฮ้ย
มันเป็นแมวที่บางทีอยากอยู่กับคนนะนะแต่คนก็ไม่ค่อยจะนั่นเขา
อืม อืมมีจุ๊บผนังด้วยโอ้ตายแล้ว โอ้ยอ่ะเดี๋ยวออกไปเล่นด้วยเดี๋ยวจัดการ เจวีก่อน โอเคครับอ่ะไปมันจะขึ้นมันแหงนมองไอ้เนี่ยหน้าต่างข้างบนแล้วน่ะ
ใช่มันก็จ้องแต่จะเข้าบ้านไม่สนใจใคร้แล้ว
น่าสงสารเนาะโอ ย ตายตาย
จ้องแต่จะขึ้นข้างบน
ตาละห้อยเลยเนี่ยดูดิ มันขึ้นไม่ได้หรอกลูกเอ้ยผนังมันหนา ไปละไอ้ตัวนู้นไปละไอ้ตัวเล็ก เฮ้ยเอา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 พยายามต่อ ไปวิ่งเล่นไปจะได้ไม่หนาว ไปนวดต่อละ